จะเห็นฟ้าร้องฟ้าคะนองนั้นมา จะทำยังไงยังไงก็ห้ามมันไม่อยู่ ก็ฝนทั้งนั้นแถมได้พายุร้าย จะเดินกันไปยังไงก็ยังไม่รู้ถ้าใจของคนแข็งแกร่งกันดี ก็คงพอมีทางที่จะสู้ไป ถ้าใจของคนมันอ่อนละอาก็ไม่มีปัญญาจะข้ามไป อย่างนี้ต้องดูตัวอย่างบางคนที่มีใจทานทนยิ่งกว่ารถไฟ รถทั้งคันวิ่งฝ่าลมแรงไม่แสดงอาการที่หวั่นไหว ไม่ชักท้อแท้แพ้ขึ้นมาวันใด ก็คงจะเป็นไปถ้ามัวหดหู่ก็มีทางเดียวถ้าไม่มีทางใด ก็เดินมันตรงไปวัดกันให้รู้อย่างกับม้าเหล็ก ร้องคำรามอยู่สู้ลำพังอย่างไม่มีกลัวกลับวิ่งฝ่าเข้าเผชิญกับพายุไม่ว่าลูกไหน ม้าเหล็ก ร้องคำรามอยู่สู้ลำพังอย่างไม่มีกลัวและสู้อยู่ทุกเวลาสง่าผ่าเผยไม่ว่าไปถึงที่ใด
คุณไม่สามารถสอนศีลธรรมมนุษย์ได้อะแต่คุณสามารถใช้กฎหรือใช้ระบบหรือใช้ความที่เป็นออโต้ทุกอย่างเนี่ยควบคุมไม่ให้มนุษย์ทำชั่วได้ มันจะไม่ใช่เป็นวิวัฒนาการด้วยมันจะเป็น revolution คือการปฏิวัติที่เปลี่ยนแบบรวดเร็วอะครับในโลกใหม่หลังเทคโนโลยีเนี่ยโลกก็จะเป็นแค่ที่เพาะปลูกให้ประชาชนที่ไม่ได้เยอะมากเกินไปแล้วก็รื้อฟื้นโลกขึ้นมาใหม่
ไม่ต้องมีประธานาธิบดีที่เป็นมนุษย์กันเป็นจริงจังหรอก
จะทำให้มนุษย์เนี่ยมีอายุมากกว่า200ปีคำถามว่าทำไมต้องมากกว่า200ปีเพื่อที่จะเดินทางไปสู่บนอวกาศ
นั่นหมายความว่าเราจะมีสงครามโลกครั้งที่3อีกครั้งเดียวเราจะไม่มีสงครามโลกครั้งที่4ใช่ไหมครับอาจารย์ หนุ่มคงกระพัน Official ก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ช่วยกันเป็นสะพานบุญในการอุดหนุนสินค้าจากคงกระพันสโตร์นะครับพวกเรารู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งใจเป็นอย่างมากนะครับและปัจจัยที่ท่านผู้ชมได้ทำบุญมานะครับก็จะนำไปบูรณะปฏิสังขรณ์โบสถ์วิหารและสร้างศาสนสถานต่างๆรวมไปถึงช่วยเหลือพระสงฆ์หรือว่าเณรที่อาพาธนะครับช่วยเหลือการศึกษาของเด็กสร้างถนนสร้างสะพานและแน่นอนว่า ยังมีการนำไปใช้ในสาธารณประโยชน์ต่างๆอีกมากมายตามแต่วัตถุประสงค์ของวัตถุมงคลชนิดนั้นๆนะครับและแน่นอนที่สุดนะครับว่าเงินส่วนหนึ่งก็จะถูกนำไปช่วยสร้างคอนเทนต์ดีๆที่มีคุณภาพในช่องหนุ่มคงกระพัน Official อีกด้วยนะครับ ขอให้ FC ทุกท่านมั่นใจได้เลยนะครับว่าวัตถุมงคลที่เราเลือกมานั้นเป็นของดีมีวัตถุประสงค์ที่ดีเพียงแค่ FC เข้ามาที่ Line แอดบางอ้อหรือตาม QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้หรือคงกระพันสโตร์ท่านผู้ชมก็สามารถร่วมบุญกับเราได้ทันทีนะครับและผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าเช่าวัตถุมงคลกับเราคุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญและก็ได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับผมหนุ่มคงกระพันขอบคุณมากครับ ผมฟังอาจารย์แล้วผมหนักใจ <laughs> คือหนักใจแทนตัวเองว่าโอ้โหมันกำลังจะเกิดขึ้นอาจารย์ครับหลังจากนี้เนี่ยนะฮะสงครามมันจะจบลงตรงที่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสูญเสียไป
น่าจะครึ่งโลกอะฮะ
โอ้ย
เพราะว่ามันอยู่ขบวนการการลดประชากรของโลกด้วย
ครับแล้วที่อาจารย์พูดเมื่อกี้นะฮะพอเกิดสงครามที่เรียกว่ามหาสงครามกลุ่มต่างๆเหล่านี้เนี่ยสู้รบกันเนี่ยจากที่อาจารย์บอกเนี่ยประเทศไทยของเราดูเหมือนรอดพ้นนะแล้วก็กลายเป็นว่าเป็นที่อยู่ของ
การอพยพครั้งใหญ่ของมนุษยชาตินะ
การอพยพ อาจารย์แล้วเราจะพออยู่กันเลยฮะตอนนี้ตามเมืองต่างๆก็ล้นกันแทบจะแย่แล้วจะมีฝรั่งมาอยู่ <laughs> ไม่ไหวแต่เก็บที่ดีๆนะเมื่อสักครู่เนี่ยฟังอาจารย์เนี่ยที่ทางนะที่ดินของเราเนี่ยจะเป็นทองคำเลย
ใช่ครับ
เก็บไว้ให้ดีอย่าขาย
ครับ
และเรื่องจริงนะผมว่าเรื่องโควิดเนี่ยเราจะมองเห็นเลยว่าประเทศเราน่าอยู่ตอนนี้คนที่อื่นเขาก็อยากมาอยู่ที่เรา
ครับ
นะเพราะฉะนั้นแข็งใจเอาไว้นะอย่าเพิ่งขายนะเก็บไว้ดีๆอาจารย์ครับที่เราพูดคุยกันในวันนี้นะเป็นแนวคิดทฤษฎีกลุ่มชนชั้นนำที่ชักใหญ่อยู่เบื้องหลังโหอาจารย์ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยอาจารย์ครับ เมื่อทุกอย่างเนี่ยมันถูก set up ถูกวางไว้แล้วเนี่ย ต่อไป สำหรับอาจารย์ทวีสุขที่วิเคราะห์เนี่ยหลังจากสงครามจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ครับ
เราจะเกิดระบบการปกครองโลกใหม่ฮะ
คืออะไรอาจารย์การปกครองโลกใหม่
ที่มนุษย์จะถูก control by unit เพราะว่าตอนนี้ถ้าคุณหนุ่มจะสังเกตเห็นว่าคือสติปัญญาของผู้นำประเทศแต่ละประเทศในโลกเนี่ยรวมถึงอเมริกาด้วย
ครับ
จะไม่สามารถรับมือกับสภาวะ ความสับสน ผมใช้คำว่า chaos อะคือความสับสนที่มันหาทางออกไม่ได้อะเขาไม่สามารถจะรับมือได้ เพื่อที่จะดันทุกอย่างเนี่ยไปสู่ให้ AI เป็นคนจัดการ หรือ Artificial Intelligence เป็นคนจัดการ เพื่อไปสู่ระบบการปกครองอย่างเช่น ถ้าวันนี้เราขับรถเนี่ยเราอยู่ในประเทศจีนเนี่ย เราจะถูก ควบคุมตั้งแต่ระบบกล้อง ระบบ GPS ในเครื่องเราเพราะฉะนั้นการขับรถของเราเราถูกควบคุมทั้ง 3 ระดับ ก็คือกล้องของรัฐบาลกลาง GPS ของมือถือเรา
ครับ
และ GPS ของรถนะครับในการที่จะไปไหนมาไหนแล้วเราไม่สามารถจะทำผิดได้เลยนะครับในประเทศจีนคือขับรถผิดก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ แล้วเขาก็จะสั่งว่าเราจะต้องไปทางนั้นทางนี้ แล้วถ้าคุณหนุ่มทำผิดในจีน เช่น ขับรถแซงแล้วผิดกฎจราจรใช้ความเร็วเกินเนี่ยจะถูก ลงโทษทันทีด้วยการจ่ายค่าปรับหรือโดนหักคะแนนเนี่ย
เอาง่ายๆทิ้งขยะ คือถ้าอยู่ใน smart city นะผมนึกออกเลยผมดูดบุหรี่แล้วผมทิ้งเนี่ยปุ๊บเนี่ย
เสร็จละ
เรียบร้อยเลยผมโดนตัดบัญชี
ครับ ครับ
ทันทีเลย
ใช้ในหนึ่งจอเนี่ยมันขึ้นเลขบัตรประชาชนได้200คนแบบ real time
กล้องเห็น
กล้องเห็นแล้วรู้ด้วยว่าคือเรา
ไปอยู่ตรงไหนของประเทศรู้หมดแล้วจะไปทำผิดแล้วหนีไปไหนไม่ได้
ก็คือ ใช้หน้าเงี้ยอย่างเราไปสิงคโปร์วันนี้เราก็ใช้หน้าเป็นพาสปอร์ตอยู่แล้วถูกไหมครับ อันนี้คือแค่ส่วนหนึ่งนะฮะแต่ยังมีอีกเป็นหลายพันส่วนที่จะต้องถูก control ก็อย่างดูง่ายๆนะคุณหนุ่มแบบบ้านเราจะมีเทาๆมาทำอะไรที่ไม่ถูกต้องในประเทศไทยอ่ะ
ครับ ครับครับครับ
เพราะอะไรไหมฮะเพราะประเทศเขาทำไม่ได้แล้วไง
ฮะ ก็จริงนะอาจารย์ดูสิจริง
พอประเทศทำไม่ได้ก็มันอึดอัดก็เลยต้องมาหา <laughs> ทำที่อื่นที่ทำได้อะ
ประเทศเขานี่ทำนี่ประหารชีวิตอย่างเดียว
เราต้องถามว่าแล้วบางประเทศปล่อยให้มาทำได้ยังไง
ครับ
อันนี้จะต้องเป็นคำถามตรงนั้น
แทรกแซงไงอาจารย์
เพราะฉะนั้นพอถ้าเกิดระบบมันเป็นเหมือนกันหมดมันก็จะไม่สามารถทำที่ไหนได้อะไรเงี้ย ถึงแม้จะอยากทำแค่ไหนก็ตาม
ก็จะทำไม่ได้
ก็จะทำไม่ได้
ทำผิดไม่ได้ละ
อันนี้คือการซ้อมที่ว่า AI เป็นคนกำลังบริหารจัดการความถูกต้องในโลกมนุษย์เนี่ยทุกๆอย่างนะครับแล้วเราไม่ได้รู้ตัวหรอกว่าเราถูก AI หรือถูก Artificial Intelligence เนี่ย control มาแล้วในชีวิตยกตัวอย่างง่ายๆนะคุณหนุ่มจะมาหาผมเนี่ยทำยังไงก่อนฮะ
เปิด Google
นั่นแหละครับ
ดูในโซเชียล
นั่นแหละครับเราถูกเรียนรู้หมดเลยแล้วพอคุณหนุ่มดูผมปุ๊บจะมีผมในรายการต่างๆเนี่ยวิ่งเข้ามาหาคุณหนุ่มอีกเยอะแยะมากมาย
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
อันนี้คือสิ่งที่เรากำลังถูก AI กำลัง learning เราอยู่ว่าเราเป็นยังไง
เราใช้ YouTube ดูเรื่องราวนู้นนี้ผมชอบดูสารคดีต่างๆชอบซื้อนู่นซื้อนี่เขาก็ศึกษาเขาจำผมได้ว่า
ครับ ครับ ครับ
ลักษณะนิสัยผมชอบอะไร
ครับ
ทำอะไรตอนไหนกี่โมง
ครับ
ถูกไหมฮะ
ถูกครับ
พอมาหาอาจารย์ปุ๊บผมก็ Google เส้นทางมาที่บ้านอาจารย์
ครับ ครับ ครับ
นะผมก็มาปื๊ดอย่างนี้เขาจดจำผมหมด
ครับ พอเราไปชอบอะไร AI ก็มาหมดอย่างเงี้ยนะฮะ อย่างตอนนี้ผมชอบซีรีส์จีนใช่ไหมชอบนางเอกจีนคนหนึ่งก็มาเต็มเลย งั้นพอเราไปตามอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็จะเหมือนสะกดจิตเราอะนะครับให้เข้ามาเต็มไปหมดเลย
มันเรียนรู้พฤติกรรมของเรา
มาเรียนรู้เรา ใช่เพราะเราก็ต้องเรียนรู้ว่า AI มันทำงานแบบไหนเพื่อจะไม่ให้สะกดจิตเราให้เป็นไปตามนั้นครับ
อันนี้คือที่อาจารย์จะบอกว่าเราก็จะแทบจะถูก AI control อยู่แล้ว
เรากำลังเรียนรู้การถูก AI control โดยที่เราสมัครใจที่จะเรียนรู้
ครับ
หนุ่มจะสังเกตมันจะมีพวกแว่นใช่ไหมที่ออกมามองเห็นมันก็จะสามารถที่จะเรียนรู้เราตรงนี้แล้วโซเชียลมีเดียก็จะฟังทุกอย่างของเราซึ่งในโทรศัพท์ของเราคือเครื่องเชื่อมต่อระหว่างเรากับ AI
ครับ
ซึ่งในอนาคตมันจะมาอยู่ในร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นใน การฝังชิปหรือการเชื่อมระบบ Neuralink สมองกับทางด้าน AI ต่างๆเครื่องมือต่างๆที่คุณอีลอน มัสก์คิดนะครับแล้วก็ยังมีฝั่งญี่ปุ่นฝั่งจีนก็กำลังคิดเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเนี่ยนะครับมันจะทำคำว่าได้ยังไง
เพราะในอนาคตเนี่ยผมว่านะสมมติว่าฝังชิปเข้าไปสักตัวสมองเราคิดอะไรปุ๊บ ทำเลย
มันออกมาได้หมดเลย
ไม่ต้องจิ้มเลย
ใช่
คือคิดปุ๊บทำเลยคิดปุ๊บทำเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ และนี้จะเห็นภายใน 10-15 ปีนี้จากนี้ด้วยนะครับ
โอ้โหอาจารย์ตอนนี้รถก็แทบจะขับเองละ
ครับ
เราก็ไม่ต้องไปขับมันแล้ว
ครับ
อาจารย์ครับอยากให้อาจารย์ทวีสุขเล่าให้ฟังนิดนึงว่าควอนตัมเทคโนโลยีเนี่ย มันจะทำให้ เทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ยก้าวกระโดดได้อย่างไรครับ
เพราะว่าการคำนวณในทุกอย่างนะครับปกติมันจะเป็นก็คือ0101รหัสดิจิตอลเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันยาว
ครับ
มันจะเป็นบิตแต่ตัว quantum computing เนี่ยมันจะเป็น qubit คือมันจะเป็น6มิติ ในการจับคู่ของเขานะฮะ
ครับ
พอเป็น qubit ปุ๊บเนี่ยมันจะสามารถที่จะคำนวณได้เร็วกว่าระบบบิตเนี่ยประมาณหลายพันเท่าจนถึงหลายหมื่นเท่าเพราะฉะนั้นพอเมื่อคำนวณเสร็จปุ๊บเนี่ย อุตสาหกรรมยาอุตสาหกรรม DNA อุตสาหกรรมการคำนวณทางวิทยาศาสตร์อะไรต่างๆการผลิตการทำ 3D Printing การออกแบบอุตสาหกรรมชีวิตประจำวันการ control Autonomous Car
ครับ
Autonomous Drone ในการส่งของอะไรต่างๆมันจะเปลี่ยนไปหมดเลยครับ
ครับ YouTube ที่เราดูกันอยู่เนี่ยนะท่านผู้ชมนะมันอาจจะเป็น
High Def
ฮะ
อ่ะจะเป็นเหมือนกับ3มิติ4มิติในตัวเลยอย่างเงี้ยครับ
ครับ โอ้โหเร็วกันจนแบบชนิดที่ว่า
เพราะตอนนี้ถ้าเราเห็นตัวทีวี 8K อ่ะมันก็เกือบ3มิติแล้วใช่ไหมครับแต่ในที่สุดมันจะเป็น3มิติแล้วโดยที่ไม่ต้องใช้จอ
ฮะ ครับ ครับ ดูกันลอยๆกลางอากาศ
ดูกันลอยๆกลางอากาศจากแว่น AR พวกนี้ครับ
ไปกันใหญ่แล้วท่านผู้ชมมันเจริญมากทุกวันนี้เนี่ยไอ้โทรศัพท์เราหรืออะไรแต่อะไรเนี่ยมันก็เร็วมากแล้วนะ
ครับ
มันฉลาดมากแล้วนะทุกวันนี้แต่ว่าพออาจารย์บอกว่ามันเร็วกว่านั้นมันจะเก่งกว่านั้นไปอีกหมื่นเท่าสมมติ
อีกประมาณหมื่นเท่าเป็นอย่างน้อยในช่วงเริ่มต้นนะครับ
มันก็ทำทุกอย่างได้แล้วล่ะก้าวกระโดดหมื่นเท่าอ่ะท่านผู้ชมนึกดูมันจะทันสมัยแค่ไหนอ่ะ
ครับเพราะในตัวระบบการปกครองที่เป็น technocracy เนี่ยมันก็คือเดินไปสู่ smart city สู่ทุกสิ่งทุกอย่างที่บอกเนี่ยแต่เพียงแต่ว่ามันจะไม่ใช่รูปแบบแบบณวันนี้เท่านั้นเองครับ
ครับ แล้วที่อาจารย์พูดเมื่อกี้นะฮะมนุษย์จะถูก control by unit คือทุกประเทศในโลกอะ
เราจะถูก AI เนี่ย control แล้วระบบการปกครองใหม่เนี่ยจะเรียกว่าระบบ Fascist คือระบบ Corporation เนี่ยขึ้นไปอยู่เหนือประเทศ นะครับแล้วระบบ Technocracy ไม่ใช่ Democracy ประชาธิปไตยหรืออะไรนะมันคือระบบ Technocracy ก็คือใช้ตัวเทคโนโลยีเนี่ยในการ control มนุษย์
โอ้โหเดี๋ยวนะอาจารย์ผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ผมเคยนั่งคิดเล่นๆนะเอาวันหนึ่งก็ให้นายกเป็น AI ไปเลยสิจะได้แฟร์ๆกันไปเลยจะได้ ทำตามระบบระเบียบกันไปเลยไม่ลำเอียงไม่ bias ไม่อะไรเลยคืออะไรที่ถูกจะได้ทำอันนั้นน่ะ
นั่นแหละครับเราจะเห็นแบบนั้น
ไม่ต้องมีประธานาธิบดีที่เป็นมนุษย์กันเป็นจริงจังหรอกมีนโยบายมีระเบียบเมืองก็บริหารประเทศเราเป็นมนุษย์ก็มีหน้าที่อยู่ในเมือง
ใช่ครับ
คนนี้ไม่มีรายได้เอามารัฐบาลเลี้ยงคนนี้ไม่สบายเอาคุณเอาไปโรงพยาบาล คนนี้ก็อยู่ไปทำหน้าที่อะไรของเราไปเพราะ
ครับ
อาจารย์ผมสงสัยนิดนึงอย่างในอนาคตเนี่ยอย่างพูดง่ายๆเลยศาสนาหลักของโลกเนี่ยก็มีพุทธคริสต์มุสลิมหลายศาสนาหลักที่ผมไม่ได้พูดถึงต้องขอโทษนะฮะแต่ว่าโอเคเอาทุกศาสนาแล้วกันที่สอนให้คนเป็นคนดีเนี่ยแต่ละความเชื่อก็มีสิ่งยึดเหนี่ยวจะมีพระเจ้าของตัวเองจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองนะฮะสั่งสอนคนให้เป็นคนดีแล้วคนนอกศาสนาที่บงการเราอยู่เนี่ย